สวัสดีค่ะ อยู่กับโบกี้พัทรีค่ะ ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งประเทศนะคะ ที่ประชากรขึ้นชื่อว่าทำงานหนัก แล้วก็มีชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานที่สุดค่ะ รวมถึงมีวัฒนธรรมในการทำงานอีกหลายอย่างนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ แต่กลับไม่เป็นผลดีต่อตัวผู้คนค่ะ
前後に曲げます。ご、ろく。腕を回します。外側へ、内側へ。肘をよく伸ばして大きく回しましょう。転倒防止のために足もしっかり曲げ伸ばしましょう。
หนึ่งสอง สาม เสียงนับเลขเป็นภาษาญี่ปุ่นดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง
斜め上へ上げます。
พร้อมกับร่างกายที่ขยับไปมาตามเสียงเพลงและคำบรรยาย นี่คือการออกกำลังกายจากราจิโอไทโซ วัฒนธรรมการออกกำลังกายยอดนิยมในญี่ปุ่น ซึ่งเกิดขึ้นมานานหลายสิบปี มีท่ากายบริหารรวม สิบสาม ท่าที่ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เสริมความแข็งแรง และทำให้ร่างกายตื่นตัว เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
横へ腕を振って斜め上へ上げます。
เราพบเห็นภาพพวกนี้ได้ตามสวนสาธารณะ และแม้แต่ตามบริษัทต่างๆในญี่ปุ่น
反対側へも。
あのー、やはりラジオ体操しないと、えー、なんかちょっと気分が乗らなかったり、えー、体がちょっとなまってたりするところも分かんなかったりするので、えー、非常に大事だと思ってます。
นี่อาจจะไม่ใช่แค่การยืดหยุ่นร่างกายให้พร้อมรับกับเช้าวันใหม่เพียงอย่างเดียวแต่สำหรับชาวญี่ปุ่น การออกกำลังกายราจิโอไทโซคือการบอกว่าได้เวลาทำงานแล้วสำหรับเช้านี้ ตามกฎหมายกระทรวงแรงงานของญี่ปุ่นระบุเอาไว้ว่า ชั่วโมงการทำงานของญี่ปุ่นคือ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือ แปด ชั่วโมงต่อวัน ยกเว้นธุรกิจบางประเภท เช่น การค้าปลีก หรือบริการสร้างความบันเทิงที่ขยายให้เป็น สี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยรวมแล้วชาวญี่ปุ่นมีชั่วโมงทำงานเฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ชั่วโมง ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งน้อยกว่าเกาหลีใต้ด้วยซ้ำไป มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะประหลาดใจ เพราะเมื่อพูดถึงวัฒนธรรมการทำงานหนัก ชื่อของญี่ปุ่นจะผุดขึ้นมาทันที แต่ผลสำรวจพบว่าชั่วโมงการทำงานประจำปีของชาวญี่ปุ่นลดลงอย่างต่อเนื่องจากเมื่อปี สองพัน ที่ชั่วโมงการทำงานต่อปีของชาวญี่ปุ่นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นั่นก็เพราะหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ชาวญี่ปุ่นกำลังหันหลังให้กับวัฒนธรรมการทำงานแบบเก่าที่ต้องทำงานหนักทำงานจนดึกดื่นหรือทำโอทีและต้องไม่ย้ายงานบ่อย ดังนั้นเราจึงได้เห็นภาพชาวญี่ปุ่นจำนวนมากทำงานอยู่ที่เดิมจนเกษียณแม้เงินเดือนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าที่ควรก็ตามแต่เพราะสมัยก่อนชาวญี่ปุ่นมักมองคนที่ย้ายงานบ่อยๆว่าไม่ดีมองว่าเป็นคนมีปัญหา แต่การทำงานหนักและการอยู่ท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดก็นำไปสู่การพบเรื่องน่าเศร้าตามมานั่นคือการเสียชีวิตจากการทำงานหรือที่เรียกกันว่าโรคคาโรชิ ที่นี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียวเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายของญี่ปุ่น เด็กนักเรียนเพิ่งจะเรียนจบจากคาบวิชาพละและกำลังเดินกลับเข้ามาในอาคารเรียน มาซาโกะ ชิโมโนมุระคุณครูโรงเรียนมัธยมศึกษาเตรียมการเรียนการสอนและเตรียมสนามกีฬาของโรงเรียนให้พร้อมกับการสอนในวิชาพละคาบต่อไป
学校の仕事だけが全てではないので、まあ、家庭のこととかあのそういうところでの、まあ、融通というか時間的なゆとりがなくなるのは事実ですし、まあ、そういうところで負担に感じることもあります。ただ、まあ、負担に感じるから減らすかっていうと、やっぱり子どもたちと一緒に部活やるのも楽しい時間の一つなので、まあ、そういうところで。
แม้จะทำงานอยู่กับเด็กๆ แต่ไม่ใช่ว่าอาชีพครูอย่างมาสโกะจะไม่มีความเครียด หลายคนมักมองว่าอาชีพครูดูสบาย มีปิดเทอม แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาชีพนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำ และเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีแรงกดดันสูง คุณครูจำนวนมากบอกว่าพวกเขามีเรื่องให้ทำมากมายระหว่างเวลาเรียน แม้ว่าชั้นเรียนจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่คุณครูชาวญี่ปุ่นก็ยังหัวหมุนไปกับชมรมหลังเลิกเรียน การประชุม งานเอกสาร และการพูดคุยกับผู้ปกครอง งานเหล่านี้มากมาย จนต้องมีคนเข้ามาช่วย
例えば私たち印刷をしたりとかっていう作業がすごくたくさんあったり、集計したりとかいろんな雑務もいっぱいあるんですね。で、そういうところをサポートしてくれる方が江戸川区で毎日派遣して来てくださっているので、例えばもう授業の合間でちょっと時間がない時に印刷お願いしますとか、そういう形でお願いできるようにな。
ถึงแม้ว่าเวลาทำการจะแตกต่างกันไปตามแต่ละโรงเรียน แต่โดยทั่วไปแล้ว โรงเรียนในญี่ปุ่นจะเข้าเรียนราว แปดนาฬิกาสามสิบนาที และเลิกเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกา แต่ครูทำงานหนักกว่านั้น รายงาน โอ อี ซี ดี ในปี สองพันสิบแปด พบว่า คุณครูโรงเรียนมัธยมของญี่ปุ่นทำงาน ห้าสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่ทำเฉลี่ย สามสิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และตัวเลขนี้ยังไม่รวมชั่วโมงล่วงเวลาที่มหาศาล และในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเลขนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ผลสำรวจของสำนักพิมพ์โชกาคุกัน คุณครูชาวญี่ปุ่นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานเกิน สิบ ชั่วโมงต่อวัน คุณครูโดยเฉลี่ยบอกว่าพวกเขาทำงานราว สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน และยิ่งไปกว่านั้น มีคุณครูมากถึง หนึ่งในสี่ บอกว่าตนเองทำงานมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ขณะที่การสำรวจของสหภาพแรงงานพบว่าครูญี่ปุ่นทำงานชั่วโมงล่วงเวลาเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อเดือน ทำให้ชั่วโมงการทำงานรวมเกิน แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นตัวเลขแสนอันตรายที่มีการเตือนว่า หากทำงานเกิน แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้ว คุณมีโอกาสเป็นโรคคาโรชิ หรือการทำงานหนักเกินขีดจำกัดจนเสียชีวิตได้อย่างง่ายดาย
忙しい三大部活だと思います。
คุณครูโยชิโอะคุโดะก็เช่นกัน เขาเสียชีวิตด้วยโรคคาโรชิ ในบันทึกสุดท้ายของตัวเอง ครูโยชิโอะได้เขียนระบายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานที่เริ่มตั้งแต่เช้าและยาวนานจนเกือบเที่ยงคืน เพียงสองเดือนต่อมา เขาเสียชีวิตจากภาวะเลือดออกในสมอง ขณะอายุได้ สี่สิบ ปี
亡くなるいちねんぐらい前ぐらいからはもうかなり疲れたっていうことと、頭が痛いっていうことと、この新しい学校に移ったしがつなので、まあ、亡くなるにかげつぐらい前からは、
にせんななねん。
そうですね、はい、もうちょっとしん、しんどくてやめたいとか。
ภรรยาของครูโยชิโอะใช้เวลา ห้า ปี เพื่อให้การตายของสามีได้รับการรับรองว่าเป็นคาโรชิ เนื่องจากไม่มีบันทึกชั่วโมงการทำงานชัดเจน นั่นทำให้ทุกวันนี้เธอกลายมาเป็นแกนนำกลุ่มต่อต้านโรคคาโรชิ และเรียกร้องให้ต้นสังกัดของโรงเรียน รัฐบาลเข้ามาดูแลปัญหานี้อย่างจริงจัง ตัวเลขของทางการญี่ปุ่นระบุว่าในแต่ละปีมีชาวญี่ปุ่นหลายร้อยคนที่เสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลว เส้นเลือดในสมองแตก และการฆ่าตัวตายจากการทำงานหนักมากจนเกินไป โดยทั้งหมดนี้ถูกระบุว่าเป็นคาโรชิ ปัจจุบันชั่วโมงการทำงานของชาวญี่ปุ่นลดลงมาแล้ว หากเทียบกับเมื่อ สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีก่อน ซึ่งสะท้อนว่าวัฒนธรรมและค่านิยมบางอย่างก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยา ถึงแม้ว่าชาวญี่ปุ่นจะทำงานหนักนะคะ โดยเฉพาะคนยุคก่อน แต่ว่าค่าแรงเนี่ยแทบไม่สมเหตุสมผลเลยค่ะ เพราะว่าค่าแรงชาวญี่ปุ่นแทบไม่ขยับขึ้นเลยนะคะ ในช่วงเวลา สามสิบ ปี เนื่องจากว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจซบเซาหนัก จนทำให้ถูกเรียกว่าเป็นทศวรรษที่สูญหายค่ะ ภายในเวิร์กช็อปเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว เทรุโอะ ซุงิอุระ ใช้เวลาสัปดาห์ละสี่วัน ทำงานซ่อมบานประตูเลื่อนแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม
うちの中でじっとしてたら何もならないし、ここへ来て仕事してればその分だけ楽しみがあるんじゃないですか。みんなと一緒にやれるし。
เขาเป็นหนึ่งในชาวญี่ปุ่นราว เจ็ด ล้านคน ที่ตัดสินใจกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานหลังเกษียณท่ามกลางโครงสร้างประชากรที่กำลังหดตัว และเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว แม้จะตอบโจทย์ที่ญี่ปุ่นกำลังขาดแคลนแรงงานคนรุ่นใหม่ แต่สาเหตุหลักอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ผู้สูงอายุจำนวนมาก เลือกกลับมาทำงานก็คือเงิน ตัวอย่างเช่น ทาเอโกะ มิชิมะ ซึ่งกลับมาทำงานนานกว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่เธอยังต้องเก็บออมต่อไป เพราะเงินบำนาญไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในบ้านพักคนชรา
まあ、全部お世話していただくのにはにじゅうごまんからさんじゅうまんかかるって、それにはもう年金はとても足りませんから、そういう時に使うためにはもうここでいただいて大切に使っして大切に保管しておきますね。
ผู้สูงวัยของญี่ปุ่นกลุ่มนี้มักมีวัฒนธรรมการทำงานอย่างหนึ่งที่ยึดถือกันมาโดยตลอดตามค่านิยมของประเทศ นั่นคือการอุทิศตนเพื่อองค์กร ทำงานอยู่ที่เดิมไปจนเกษียณ แม้เงินเดือนแทบจะไม่ขึ้นเลยก็ตาม ซึ่งเรื่องเงินเดือนไม่ขึ้น สะท้อนถึงเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยดี มีบางช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาหนัก จนถึงขั้นได้ชื่อว่าเป็นทศวรรษที่สูญหาย ข้อมูลจากองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ หรือ โอ อี ซี ดี เผยให้เห็นภาพสะท้อนเศรษฐกิจญี่ปุ่น ในมิติที่น่ากังวล เรื่องค่าจ้างแรงงานที่แทบไม่ขยับขึ้นเลย ตลอด สาม ทศวรรษของญี่ปุ่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เงินเฉลี่ยต่อปีต่อหัวของคนญี่ปุ่น อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท ขณะที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเลขเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเป็น สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น บาท การเปลี่ยนแปลงตลอด สามสิบ ปี เพิ่มขึ้นไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้น ประการแรกก็เพราะญี่ปุ่นเจอภาวะฟองสบู่แตกมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจซบเซา ซึ่งเรียกกันว่าเป็นทศวรรษที่สูญหาย
เหตุผลอย่างแรกก็คือญี่ปุ่นเกิดภาวะฟองสบู่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ การเกิดฟองสบู่ครั้งนั้นก็มีการเร่งขยายตัวของภาคเศรษฐกิจในอย่างก้าวกระโดด แต่ว่ามันก็นำมาซึ่งความเป็นห่วงของอเมริกาเองว่าเอ๊ะ ญี่ปุ่นจะขึ้นมาแซงหรือเปล่า ก็เลยเกิดข้อตกลงที่เรียกว่า Plaza Accord แล้วก็บีบให้ตัว ญี่ปุ่นเนี่ยตัวบริษัทที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยต้องกระจายการลงทุนไปอยู่ในทางฝั่งอาเซียน ซึ่งไทยก็ได้ประโยชน์ด้วยเมื่อเทคโนโลยีมันถูกผ่องถ่ายมาที่ทางฝั่งอาเซียน ในขณะที่แรงงานนั้นต้นทุนถูกกว่า มันจึงทำให้เกิดความท้าทายคือในประเทศเองเนี่ยเศรษฐกิจไม่โต แล้วคนญี่ปุ่นณตอนนั้นก็คือเอาเงินไปลงทุนในอสังหากันเยอะๆเยอะๆ ปรากฏว่าพอเศรษฐกิจมันไม่โตต่อ มันก็เลยเกิดฟองสบู่อสังหาขึ้นมา หลังจากนั้นน่ะเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เลยเข้าสู่ขั้นของการโตช้า เราเรียกเศรษฐกิจทศวรรษตอนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงประมาณ สองพันสิบ ที่ผ่านมาเลยนะครับ เราเรียกว่า lost decades ก็คือเป็นศตวรรษที่สูญหาย ก็พอเรื่องนี้ แล้วเพราะด้วย จี ดี พี ที่โตต่ำนี่แหละครับ ก็เลยทำให้ตัวบริษัทข้างในญี่ปุ่นเองนั้นไม่สามารถที่จะขยับเงินเดือนให้กับพนักงานขึ้นได้
เหตุผลอีกประการก็คือญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับพนักงานที่รักและอยู่องค์กรเป็นเวลานานมากกว่าความสามารถและอยู่กับองค์กรเป็นเวลาสั้นๆ แต่ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่ดีบริษัทญี่ปุ่นไม่สามารถขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานได้เพราะจะส่งผลกระทบทำให้กำไรลด แต่ในขณะเดียวกันพนักงานก็รู้สึกว่าเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีแค่มีงานทำก็เป็นเรื่องดีแล้วดังนั้นพวกเขาจึงทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเพราะมีความเชื่อที่ว่าถ้าทำงานหนักให้องค์กรองค์กรจะตอบแทนในระยะยาว ค่านิยมเช่นนี้ถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนานจนทำให้ในที่สุดการขึ้นเงินเดือนเพียง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกลายเป็นเรื่องปกติ แต่เราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจกับเงินเดือนเป็นของคู่กันและเป็นภาพสะท้อนกันและกันได้ดีที่สุด ญี่ปุ่นรอมานานถึง สามสิบ ปีกว่าที่เศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะกับนโยบาย อาเบโนมิกส์ ที่เริ่มเห็นผลลัพธ์ในช่วงหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นต้นมา ในที่สุดเราก็เริ่มเห็นการขยับเงินเดือนให้กับพนักงานจากบริษัทขนาดใหญ่
ในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ ก็คือบริษัทใหญ่ๆ หลายๆ บริษัทนะ อย่างเช่น Sony Panasonic หรืออย่าง Toyota เองเนี่ย กำไรเพิ่มขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด และสามารถที่จะปรับขึ้นเงินเดือนพนักงานขึ้นมาไม่ใช่ระดับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขึ้นมาเป็นระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องบอกว่ายังเป็นความท้าทายของในญี่ปุ่นอยู่ เพราะว่ามีแต่บริษัทขนาดใหญ่เท่านั้นที่ปรับตัวทัน
ในต้นปี สองพันยี่สิบห้า เรายังได้เห็นสำนักงานบุคลากรแห่งชาติของญี่ปุ่น เสนอปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการเฉลี่ย สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หรือราว หนึ่งหมื่นห้าพันสิบสี่ เยน ซึ่งนับเป็นการปรับขึ้นสูงที่สุดในรอบ สามสิบสี่ ปี นอกจากนี้ยังมีการเสนอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ย หกสิบสาม เยนต่อชั่วโมง หรือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะทำให้ค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ยระดับประเทศ ขยับแตะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด เยนต่อชั่วโมง ถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ และยังหมายถึงการสร้างมาตรฐานใหม่ที่ทุกจังหวัดของญี่ปุ่น จะมีค่าแรงขั้นต่ำทะลุ หนึ่งพัน เยนต่อชั่วโมงเป็นครั้งแรก การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นท่ามกลางเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่พยายามฟื้นตัวจากเงินเฟ้อ และปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น เพราะยิ่งมีการขึ้นเงินเดือน ราคาสินค้าก็สูงขึ้นตามมาปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเรื่องของสินค้าราคาแพง ค่าครองชีพสูง แล้วก็เงินเฟ้อค่ะ โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมานะคะ ราคาข้าวญี่ปุ่นทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ จนค่าแรงตามไม่ทันณกลางทุ่งนาของซาโตชิ ยามาสกิ ชาวนาญี่ปุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ต้นกล้าข้าวสีเขียวสด ที่เพิ่งปักดำเรียงตัวกันอย่างสวยงาม นี่คือข้าวญี่ปุ่น อาหารหลักของผู้คน แต่ในช่วงปีที่ผ่านมา ราคาข้าวทะยานเกือบสองเท่าในเวลาเพียงปีเดียว
あのまあちょっと急に高くなったかなっていうのはもちろん、えーと、思ってます。あのまあ、ただ、えーと、今までずっと値段が下がってきていた中で、あのまあ、今が適正かっていうと、それはあのなんだろう、全体としては言いにくいですけれども、あのお米自体の生産原価も毎年上がってきてる中で、ある程度のこう再生産可能な価格に近づいてきたのかなっていうふうには思います。
ราคาข้าวญี่ปุ่นที่แพงขึ้นเกิดมาจากปัญหาการขาดแคลนข้าว จากทั้งภัยแล้ง อากาศร้อนจัดเมื่อสองปีก่อน ที่ทำให้ผลผลิตเสียหาย รวมถึงการกักตุนข้าวของพ่อค้าเพื่อเก็งกำไร และยังมีการตื่นตระหนกซื้อข้าวเก็บ เมื่อรัฐบาลเตือนถึงความเสี่ยงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ที่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น ยามาสกิบอกว่าแม้ราคาข้าวจะแพง แต่แท้จริงแล้วกำไรไม่ได้อยู่กับคนปลูกข้าวอย่างพวกเขาเลย
あとあのスーパーみたいなところの店頭で並んでいるお米の価格と、我々生産者がこう卸さんだったり集荷業者さんだったりに販売している価格の価格差っていうのはやっぱりあるので、あの我々がね一概にその今売っている売られているお米の代金が入ってきているわけじゃないので。
ข้าวที่แพงขึ้นกระทบทั้งผู้บริโภคและร้านอาหาร ท่ามกลางกระแสเงินเฟ้อที่บั่นทอนชีวิตประจำวัน จนรัฐบาลต้องนำข้าวสำรองฉุกเฉินออกมา เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งปกติแล้วจะเก็บเอาไว้ใช้เฉพาะยามเกิดภัยพิบัติ และรัฐบาลก็พยายามออกมาตรการต่างๆออกมา ที่ทำให้ในที่สุด ราคาข้าวก็เริ่มปรับตัวลดลง ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาเรื่องค่าครองชีพที่แพงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เงินเดือนไม่โตตามกลายเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปในญี่ปุ่น
いやー、追いついてはいないんじゃないですかね。まあ、周り若干上がってはきてるけど、まあ、私の場合も年が年なんで、ほとんど上がってこないんで、自分としては上がってるっていう印象はないけど、周りはまあちょっと上がってますよね。ええ。
あの私なんかは派遣社員で、あのもう何年もずっと給料は据え置きでずっと変わらないんですね。で、今後も変わるっていう見通しがない状態で、何、何年もですよ。 <laughs> ごねん以上。えーと、それで物価は上がってるのはもうあの目に見えるように、はい、感じます。
ญี่ปุ่นเติบโตมาจากซากสงคราม การถูกทิ้งระเบิดปรมาณูในช่วงท้ายสงครามโลกครั้งที่สอง สร้างหลุมขนาดใหญ่ในใจของชาวญี่ปุ่น ทั้งฆ่าชีวิตและพรากโอกาสทางเศรษฐกิจไป ความมีวินัยคือหนทางเดียวที่พาญี่ปุ่นปีนขึ้นมาจากหลุมลึกนั้นได้ สร้างความยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจด้วยสามัคคีของคนทั้งชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ค่านิยมบางอย่างบั่นทอนจิตใจของผู้คน สร้างความตึงเครียดและผลักคนตกลงสู่หลุมลึกที่มืดมิด บางคนสามารถปีนกลับขึ้นมาได้ เจอวันที่สดใสอีกครั้ง แต่สำหรับบางคน พวกเขากลับต้องอยู่ในหลุมนั้นตลอดกาล